สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดเศร้าต่ายสายธารสวมกอดร่างแม่บอกลาชาติหน้าขอเกิดเป็นลูกแม่อีกสุดเศร้าสูญเสียคุณแม่อดีตนางเอกดังต่ายสายธาร นิยมการเผยวินาทีบีบหัวใจคนเป็นลูกคุณแม่จากไปด้วยโรคมะเร็งตับและปอดระยะสุดท้ายในวัย 80 ปีก่อนหน้านี้เธอทราบอาการคุณแม่ทรุดหนักเดี๋ยวรีบเดินทางไปเยี่ยมแม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ทันทีจนได้บอกลาแม่ในวินาทีสุดท้ายโดยต่ายสายธารได้โพสต์ภาพสวมกอดร่างของคุณแม่พร้อมระบุว่าแม่รอตนกลับมาดูใจตนทำหน้าที่ลูกจนวินาทีสุดท้ายถ้าชาติหน้ามีจริงขอเกิดมาเป็นลูกแม่อีกพร้อมขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลที่ช่วยดูแลรักษาคุณแม่อย่างดีมาตลอดและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาถึงตนให้เข้มแข็งขึ้นวันนี้แม่รอจนวินาทีสุดท้ายเพื่อให้ต่ายได้กลับมาทำหน้าที่ลูกอย่างสมบูรณ์แบบกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงที่ทำให้ต่ายเข้มแข็งขึ้นและที่สำคัญกราบขอบพระคุณทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่อย่างสูงนะคะ #รู้แล้วว่าความเข้มแข็งอดทนได้มาจากใครชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นลูกของแม่อีกรักแม่สุดหัวใจลูกต่ายสายธารขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ